เราก็ต้องการทราบจากท่านเองว่าจุดยืนของท่านเป็นอย่างไร
เมื่อมันเป็นคนละแนวทางกันเราไม่สามารถสนับสนุนเขาได้หรอกครับ
ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเราต้องขอบคุณทางพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับที่มาพูดคุย ด้วยตัวท่านหัวหน้าพรรคเองพร้อมกับคณะผู้บริหารนะครับเพื่อยืนยันกับเราในแถลงการณ์ที่ท่านออกไว้ ว่าท่านมีจุดยืนทางการเมืองอย่างไร เพราะเพื่อไทยเราเองเนี่ยเรามีแปดพรรคร่วมนะครับที่จะจัดตั้งรัฐบาลมันก็อยู่ในเงื่อนไขที่ท่านแถลงไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการทราบจากท่านเองว่าจุดยืนของท่านเป็นอย่างไรนะครับในการที่จะ เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลของเราที่เรามีอยู่แปดพรรคอย่างนี้ท่านก็พูดชัดนะครับในมุมของท่านเนี่ย ว่าความชัดเจนของท่านมีอยู่แล้วตามที่แถลงนะครับ
ว่าเหตุผลที่ทางรวมไทยสร้างชาติแจ้งกับเพื่อไทย ว่าอย่างไรบ้างคะท่าน
คือผมขออนุญาตสรุปคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับก็คือว่าเหตุผลของเราเราคิดว่าแนวทางและอุดมการณ์ทางการเมืองของพรรคก้าวไกลกับเราเนี่ยไปกันไม่ได้เลย นะครับไม่ใช่มีเพียงแค่มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็แนวทางทางการเมืองของเขากับของเราเนี่ย มันคนละแนวทางกัน ทุกเรื่องเมื่อมันเป็นคนละแนวทางกันเราไม่สามารถสนับสนุนเขาได้หรอกครับไม่ว่าในสถานะอะไร ครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ